สวัสดีค่ะ คลิปนี้ปามาทักทายค่ะ แล้วก็เอาผลิตภัณฑ์ของเป็ดเนาะค่ะ ที่ปาซื้อมานะคะ แล้วก็จะทำอาหารกินวันนี้นะ อันนี้เป็นกล่องที่ซื้อมาในราคาที่ค่อนข้างสูงนะคะ ในนอร์เวย์เนาะ โชคดีว่ายังไม่หมดอายุ ซื้อมานานแล้วนะคะ เกือบ 2 ปีได้แล้ว ถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วทีนี้ก็สมควรเวลาที่จะได้เปิดกระป๋องนี้แล้วนะคะ ถ้าใครสงสัยว่าเป็ดลักษณะแบบเนี้ยเปิดกล่องออกมาแล้วเป็นยังไงนะคะ มาดูพร้อมกัน เพราะว่าปาก็ยังไม่เคยได้กินนะคะ ในลักษณะนี้เนาะ แต่ก่อนน่ะจะหาเนื้อเป็ดในนอร์เวย์ แล้วทีนี้ไม่รู้ว่าเขาขายอยู่ส่วนไหนนะคะ มันหายากมาก แต่ว่ามันคงจะเป็นที่เราหาไม่เจอเอง แล้วก็ไม่ได้ถามใครนะ แล้วทีนี้มาบังเอิญไปเห็นกล่องเขาเขียนว่าเป็ดเนาะ ก็เลยแบบว่า รู้สึกว่าจะมาจากทางฝรั่งเศสนะ ใช่ไหม ยืนยันหน่อยสิคะ ปาก็ยังไม่ได้อ่านนะ หรืออ่านแล้วก็ลืมไป ใช่ ฝรั่งเศสจริงๆด้วยนะ นั่นแหละ ก็จะเป็นรูปแบบนี้นะ ที่มีขายในนอร์เวย์ แล้วก็อาจจะเป็นในหลายๆประเทศด้วยนะ นั่นแหละ แล้วก็จะมาดูนะว่าในกระป๋องนี้ลักษณะของเป็ดเขาเป็นยังไงนะ อันนี้เป็นในรูปแบบของเป็ดปักกิ่งนะคะ ซื้อมาอีกแล้ว เพราะว่าในคลิปก่อนกินอร่อยมากนะคะ นึกขึ้นได้ว่า โอ้ เราเคยไปกินที่ร้านจีนเนี่ย เราไปนั่งกินในร้าน แล้วเขาก็เสิร์ฟมาแบบลักษณะแบบนี้นะคะ มีผักมีอะไรเคียง แล้วก็มีแผ่นแป้งห่อนะ แล้วทีนี้กินแล้วมันรู้สึกแห้งๆอ่ะ เขาทำเป็นเหมือนดึงเนื้อเป็ดฉีกให้เป็นชิ้นเล็กๆ แล้วไปอบไหม แล้วมันจะเป็นแห้งๆ ซึ่งมันไม่ทำให้เราติดใจในรูปแบบนั้นนะ พอเรามาทำกินเอง มาอุ่นในเตาอบกินเองนะ แล้วก็อุ่นแผ่นแป้งตรงนี้กับไมโครเวฟนะ ในคลิปก่อนนะปาจะเอากระดาษที่ทำ bakepapir <laughs> ไม่รู้ชื่อภาษาไทย ที่เขาใช้ในการรองถาดเค้กแล้วก็เทชิฟฟ่อนหรืออะไรเพื่อไม่ให้ติดถาดน่ะ นั่นแหละกระดาษนั่นแหละกระดาษที่ปาใช้ห่อข้าวเหนียวในบางทีนะฮะ เอาห่อแผ่นแป้งตัวนี้นะคะ แล้วก็เอาใส่ไมโครเวฟ นี่ไง กระดาษแบบนี้นะ ภาษาไทยเรียกว่ายังไง เขียนคอมเมนต์บอกปาด้วยก็ได้ ปารู้จักในภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษา นอร์เวย์นะ นั่นแหละ เราจะห่อด้วยกระดาษนี้นะคะ เพื่อที่จะให้แผ่นแป้งที่เขาแถมมาเนี่ย มันนุ่มนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่ห่อเนี่ยมันจะแห้งนะ ปาคิดสภาพว่ามันต้องแห้ง ปาก็เลยใช้แผ่นกระดาษห่อ แล้วก็เอาเข้าในไมโครเวฟ อุ่นประมาณเกือบ 1 นาทีนะ อาจจะประมาณ 45 วิ ในไฟที่แบบ 750 นะ แต่ปาจะเปิดกล่องนี้ อันนี้แบรนด์ใหม่นะ เป็นของจาค็อบนะ ซื้อในเมนี ราคาอยู่ที่ประมาณ 230 240 เนี่ยค่ะ ดูว่ามันจะลักษณะเดียวกันไหม แต่ว่าน้ำหนักมันนะคะ น้ำหนักเท่ากันกับกล่องแรกที่ปาเปิดในคลิปก่อนที่ผ่านมานะ ขอรันผลิตภัณฑ์เป็ดนะ ที่หากินได้ในนอร์เวย์ ลักษณะเดียวกัน มีสองขา เขาทำขาเป็ดในแพ็กเกจนี้ดีมากเลย อันเนี้ยเราจะเห็นว่ามันสีจืดๆนะ แต่พอเราเอาเข้าเตาอบแล้ว อบเสร็จแล้วมันหอมแล้วก็มันอร่อยนะ แข็งยังแข็งอยู่เลยนะคะ แต่ปาก็จะเอาให้มันละลายนิดนึง แล้วก็จะเอาไปอบ แล้วก็วันนี้จะทำให้ลูกกับแฟนกินนะคะ ครั้งก่อนตัวเองกินไปแล้ว ให้ลูกได้ชิมนิดนึง อ๋อ แพ็กเกจเหมือนกันเลย แต่ว่าแค่คนละแบรนด์เฉยๆ แล้วก็ราคาอาจจะต่างกันนิดนึงด้วยนะ เมนีนี่ เขาเป็นร้านค้าที่ของเขาดี อย่างพวกเนื้อพวกปลาสดอะไรเงี้ย ของเขาดีนะคะ ก็จะแพงตามนั้นนะ คุณภาพคุณภาพเขาดี อันนี้เป็นยังไงนี่ อันนี้สี่แผ่นมั้งเนี่ย คงเหมือนกันนั่นแหละ แพ็กเกจเหมือนกันเลยนะคะ สิ่งของที่อยู่ในนี้เหมือนกันเลย มีอีกผลิตภัณฑ์หนึ่งของเป็ด ใครไม่กินก็ขออภัยด้วยนะคะ นี่เกือบลืมแล้วเนี่ย อันเดียวกัน มาจากประมาณเดียวกันไหมอะ มาจากเยอรมันเหรอ เป็ดเยอรมัน เป็ดหรือห่าน เป็ดหรือห่านนะคะทุกคน เดี๋ยวปาจะชิมให้ดู อันนี้ชิมได้แล้ว เดี๋ยวอีกหน่อยมาเปิดกระป๋องดูนะ อ๋อ ไม่มีขนมปังติดบ้านเลยเหรอ อ๋อ เดี๋ยวนี้เป็นแบบ ไม่ค่อยมีขนมปังติดบ้านนะ ข้าวคลุกงาของปา กินกับตับเป็ด ว้าว เอาจริงๆว่า จะแยกออกไหมระหว่าง ตับไก่บด กับตับหมูบด ของที่นอร์เวย์มีขายนะคะ เลเวอร์โพสไท อาจจะแยกไม่ออก คล้ายกันเลย คล้ายกันมาก เหมือนกันเลยอ่ะ เป็ดไก่หมู หลับตากินอาจจะแยกไม่ออกนะ แต่ว่า กินฟัวกราที่ ฝรั่งเศส หรือแม้แต่ซื้อแบบ ที่เขาเขียนว่าฟัวกราแล้วมาจากฝรั่งเศสเนี่ยมันจะนิ่ม แต่ซื้อในร้านเนี่ยลักษณะแพ็กเกจเนี่ยจะไม่นิ่มเท่ากับไปกินที่ร้าน โดยตรงนะ ที่ร้านโดยตรงละลายในปากมากๆเลย หรือเราอาจจะต้องอุ่นนะคะ ลองไมโครเวฟ สักประมาณ 3 วินาทีก็ได้นะ 2 วิ 2 วิ 3 วิ อาจจะนิ่มๆแบบนั้นนะ เพราะว่าฟัวกราเนี่ยเขาจะ มันเหมือนเป็นตับบดแล้วก็อัดแบบนี้นะ แล้วเขาก็ตัดเป็นแผ่นสไลด์ นี่เครื่องมือมันยังมีอยู่เลยนะ ไปยังมีเครื่องมือตัด เครื่องมือตัดตับนะที่ซื้อมาเป็นกล่อง ตัดลงอย่างเงี้ย มันก็จะ แล้วแต่เราจะเอาความหนาความ บางนะฮะ แล้วเขาก็จะเอาไปทำให้ ไปทำให้ไปร้อนอังกระทะนิดหน่อย แล้วมันก็จะความนิ่มมันก็จะเกิดจากความร้อน นะคะอันนี้ก็ใช้ได้อยู่ซื้อมาลองเฉยๆนะ นั่นแหละลองแล้วรู้แล้วก็โอเคแล้วแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่อยากกินตอนนี้คือเนื้อดิบทาท่านะคะ เนื้อทาทากินดิบๆแบบใส่ขนมปังเดี๋ยวจะออเดอร์จากเนเธอร์แลนด์อยู่นะคะ คนอยู่ทางเนเธอร์แลนด์ไปคิดถึงอยู่เด้อคิดถึงอยู่นะคะยังไงก็คอมเมนต์มาด้วยถ้ายังดูกันอยู่เนาะนั่นแหละคิดถึงเสมอนะไปเรามาเปิดอันนี้กัน มีบางคนใช้เครื่องมือแบบนี้เปิด ไม่เป็นนะ ที่เปิดปลากระป๋องที่เปิดกระป๋องเนี่ย มีคนใช้ไม่เป็นด้วยนะ ใครอีกที่ใช้ไม่เป็น วันนั้นมีมาแสดงตัวคนหนึ่ง อันนี้มันจะเป็นออเดิร์ฟนะ เป็น เป็ด จะเป็นออเดิร์ฟ ทำให้ลูกกับแฟนนะฮะ แต่อันนี้ปาต้องเปิดดูก่อนว่าลักษณะเขาเป็นยังไงนะฮะ มันเป็นรูปแบบไหนจะได้รู้ว่า จะเอามาทำอาหารอะไรนะ โอ้กลิ่น <laughs> เวลาเราเปิด กล่องแบบเนี้ย เปิดกระป๋องแบบเนี้ยกลิ่นมันมักจะออกนะ ถ้ากลิ่นดีก็โอเค แต่อันนี้กลิ่นไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ มันอัดเนาะ อัดตั้งนานว่า กี่เดือนกี่ปี เอ้า โอ้โห ปาล้างกระป๋องนะ ล้างน้ำสะอาดแล้วกระป๋องก่อนที่จะเปิดนะ มันเป็นเยิ้มๆแบบนี้นะ ไปล้างที่คีบนะฮะ กลัวบาดมือ มันไม่ออกหมด อีกมุม ที่เปิดเสียหรือว่าตรงนี้มันลึกไป เดี๋ยว เอาอันนี้งัด ลักษณะนี้นะคะ เห็นเนื้อนี่ดูคุ้มราคานะคะ แต่ว่ารสชาตินี่ ต้องคุยกันอีกที ต้องรู้ก่อนว่าคืออะไรยังไง สงสัยเป็นลักษณะที่แบบว่า พร้อมกิน อย่างเช่นปลากระป๋องอะไรเงี้ยสงสัยจะคล้ายๆประมาณนั้น เห็น เขาบอก เครื่องในนี้นะคะ ingredients เป็ดที่เลี้ยงธรรมชาติ น้ำมันทานตะวัน เกลือ ไม่ได้บอกว่าต้องเอาไปทำ ยังไง เดี๋ยวมาชิมกันดูเอาอันนี้ ยกออกไปกัน น้ำมันแบบว่ามีความมันๆนิดนึง มันมีความหอม หอมที่แบบ จะว่า กลิ่นเหมือนหอมปลาทูน่าในน้ำออยน้ำมันนะคะ มันก็เป็นเป็ดเนาะแต่ว่ามันกลิ่นคล้ายๆออกลักษณะนั้นนะ อันนี้แค่กลิ่นนะคล้ายๆปลาทูน่าในน้ำมัน มีรสชาติของ จะว่าของเป็ดไหมก็เหมือน มันเป็นเนื้อที่แบบว่าแช่อยู่ในน้ำมันน่ะเนาะ มันก็จะแปลงรสชาติไปแล้วนะฮะ แต่ว่าก็ถือว่าได้ซื้อมาลองแล้วก็ รู้นะคะว่า มันเป็นยังไง ลักษณะเนี้ย ถ้าจะเอาไปทำอาหารเนี่ย แปลว่าเอาไปทำสตูต่อ นะคะเพราะว่ามันเป็น เนื้อมันก็จะเป็นแบบ ไปให้ดู รีวิวเป็ด กระป๋อง ก็จะมีออกเป็นสีชมพูอยู่ข้างในนะ โอ้ จะได้ฟรีซไหมเนี่ยเพราะว่า มัน1 2 3 4 5 5ชิ้นแบบนี้นะ พูดถึงราคานี่คุ้มอยู่นะคะ เนื้อเป็นสีอม ชมพู ข้างในนะเนื้อยุ่ยๆนะคะ ปารู้ละอันเนี้ยเอาไปทำสตูเป็ด ใส่หัวหอมใส่มันฝรั่ง เอาจริงๆมันโอเคอยู่นะ มันเหมือนพร้อมกินอ่ะ กินได้เลยถ้าเราเอาไปอุ่นอะไรเงี้ยมันก็จะให้ความร้อนมันรสชาติคล้ายๆเห็นไหม จับๆอยู่ ยุ่ยออกมาเลยนะ มันพร้อมที่จะเอาไปทำสลัดหรือเอามากินกับข้าวหรือเอามาทำเป็นชิ้นเล็กๆนะฮะใส่ขนมปังได้เลย แต่ปาจะเอาไปทำสตู จะใส่หัวหอมใหญ่ มันฝรั่ง มะเขือเทศสดนะมะเขือเทศซอสเข้มข้นก็ได้ที่อยู่ในกระป๋องที่เหมือนเขาทำใส่พิซซ่าเนาะแต่ว่าปาก็จะเลือกเอามะเขือเทศสดแล้วก็อาจจะใส่ใบกะวานนะว่ามันจะเป็น ลักษณะของ ตุน ไม่ได้ใช้เวลาตุนเยอะเลยมันเปื่อยมาแล้วนะ ก็จะเป็นในรูปแบบสตูนะ สตูเป็ดนะ รู้ละ โอเคเป็นการซื้อเนื้อเป็ดในกระป๋องเพื่อที่จะได้รู้นะคะว่ามันเป็นยังไง แล้วก็ วันนี้ก็จะกินเมนูนี้นะคะ แล้วก็ สิ่งนี้จะเอาเข้าตู้อบนะ แล้วก็จะเตรียมทำโร ม้วนไว้ใส่ผักใส่สลัดใส่แตงกวา ปาปริก้านะคะ แล้วก็จะให้แฟนกับลูกนะคะได้กินเพราะว่าครั้งก่อนปากินแล้วเนาะ แนะนำเลยนะคะถ้าใครอยากกินเป็ดปักกิ่งแบบเนี้ย ซื้อมาทำกินเองที่บ้าน อร่อย อร่อยนะปาว่าปาเคยกินในร้านครั้งเดียวแล้วก็จะไม่กล้าสั่งอีกนะเพราะว่ามันเป็นแบบว่าเรากินใหม่ๆสดๆที่บ้านเราอ่ะมันร้อนๆเราออกมากินมันอร่อยกว่าที่เอาไปกินที่ร้านกว่าจะเขาจะยกออกมาเสิร์ฟ บางทีเขา เนาะ ก็อาจจะเป็นบางร้านแต่บางร้านก็เอามาแบบร้อนๆแต่อยู่ที่ร้านเขาเนาะว่า manage ยังไงเนาะ บางทีก็จะยังไม่มาคุยนั่นคุยนี่อยู่มันเย็นแล้วพอมาถึงเรามันก็แป้งมันแผ่นบางๆเนาะมันก็เก็บความร้อนได้ไม่นานอยู่แล้วนะ แต่อยู่ที่บ้านเราอ่ะออกมาแล้วกินเลยอะไรเงี้ยพร้อมเตรียมตัวแบบกินเลยนะคะเนาะ นั่นแหละปาก็ search ดูแล้วนะในเมืองไทย มีขายใน อย่างอุดรนะที่ปารู้จักก็คือ เซี่ยมไฮ้นะที่เป็นแบบว่าร้านภัตตาคารจีนที่อยู่คู่อุดรมานานเนาะ ปาเกิดถิ่นนั้นนะแล้วทีนี้ก็มันก็จะมีร้านจีนอยู่หลายๆร้านนะคนจีนอาศัยอยู่เยอะเวียดนามก็อาศัยอยู่เยอะมีอาหารจีนไทยเวียดนาม เต็มเลยนะคะ ที่อุดรเมืองแต่ก่อนเป็นเมืองเล็กๆเดี๋ยวนี้ก็ไม่เล็กแล้วนะคะ นั่นแหละปาก็ไป search ดูว่าเขามีลักษณะเป็ดปักกิ่งแบบนี้ไหมที่แบบว่า มีให้ห่อให้อะไรบางร้านก็จะมีแค่แบบว่า เอาหนังกรอบนะฮะมาเสิร์ฟแต่ว่า เนื้อพวกกระดูกพวกอะไรอย่างอื่นนะให้เราเลือกว่าจะเอาเมนูอะไรนะ นั่นแหละ ก็เลยคิดว่าอ๋อไปอุดรนี่ก็ไม่อดแล้ว จะกินเป็ดปักกิ่งนะ นั่นแหละมีลักษณะที่แบบว่าเป็นรูปแบบแป้งห่อนะคะหรือว่าเราก็อาจจะไปส่องดูตามห้างสรรพสินค้านะ เพื่อที่แบบว่าเออ จะกินอยู่ที่บ้านอะ่ะ เพื่อที่จะไม่อยากออกไปที่ร้านอะไรเงี้ยมันก็กินสะดวกในรูปแบบกล่องที่ปามีนะคะ โอเคค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ เอา วัตถุดิบ ที่เป็นแบบ เป็ดนะคะมาให้ดูรวมกับอันนี้ด้วย อันนี้ซื้อมาเพื่อลองนะลองในหลายรูปแบบแล้วเป็นฟัวกรานะคะที่แบบว่า ลองจากถิ่นที่เป็นถิ่นของเขาเองแล้วก็ ในรูปแบบของ Import นะก็ได้ลองได้รู้แล้วก็ รู้ว่าตัวเองชอบอะไรเนาะค่ะเนาะ เพื่อที่จะแบบว่าเป็นการตัดสินใจในการที่จะซื้อครั้งต่อไปเนาะอันนี้ก็ ซื้อเพื่อลอง ก็ถือว่าโอเคอยู่นะในรูปแบบ กระป๋องที่แบบว่าคุ้มราคาอยู่นะคะแล้วก็เราสามารถเอาไป ทำเมนูอะไรที่เราคิดว่ามันควรจะเป็นได้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บายค่ะ